สวัสดีเจ้าหัวหน้าเจ้า
ฮัลโหลสวัสดีน้องเลขาคนงามเดี๋ยวห้าวันนี้ไปแอวต่างประเทศกับหัวหน้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวหัวหน้าจะออกสตางค์ให้กู้อย่างเลยกินฟรีอยู่ฟรีพักตีดีๆกินตีลำลำใครได้อะยังเดี๋ยวซื้อให้กู้อย่างโอเคก็
โอเคเจ้าหัวหน้าเจ้า
โอเคเดี๋ยววันพุธปะกันที่ออฟฟิศเนอะน้องเลขาคนงาม
ได้เจ้าหัวหน้าเจ้า ฮัลโหลตัว
ฮัลโหลว่าได้ตั๋ว
จะโทรมาบอกว่าห้าวันนี้จะบ่ได้อยู่บ้านเนอะพอดีว่าต้องไปประชุมกับหัวหน้าที่ต่างประเทศพุ่น
อ้าวกะห้าวันเลยกะ
แม่นห้าวันเปิ้นขี้ค้านขนาดเลยก็บ่จ้างไม่ได้เนาะหัวหน้าเปิ้นสั่งมาก็จำเป็นได้ไปนะกา
อืมอืมอืมได้ได้ได้ไปเตอะไปเตอะเพื่อหน้าที่การงานเนาะ
อันตัวอีก่อนเนาะ
ครับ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  ฮัลโหลน้อง
เจ้าอ้าย
ห้าวันนี้เมียอ้ายไปอยู่บ้านน่ะ น้องมาอยู่เป็นคู่อ้ายน้อยได้ก่ออ้ายเหงา
เจ้าอ้าย เดี๋ยววันพุธน้องเข้าไปหาที่บ้านเน่อ
ครับอ้ายจะรอน้องเน้อ
เจ้าอ้าย ฮัลโหลโจโล ห้าวันนี้ครูมีธุระนะฝากบอกเพื่อนด้วย
ครูจะมาอยู่กะครับ จะมามาสอนเลยแม่งก็ครับครู
ใช่ห้าวันนี้งดการเรียนการสอนไปเลย
Yes เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆในห้องฮื้อนะครับครูวางใจเจ้าโลกคนนี้ได้เลยครับ
โอเคครูฝากด้วยนะแค่นี้แหละ
ครับครูสวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยนี่โจโลเองครับว่าได้หลานมีอันยังโทรมาหาอุ้ยห้าวันนี้คุณครูเปิ้นงดการเรียนการสอนครับอุ้ยอุ้ยปาโจโลไปแอวทะเลหน่อยเนอะเอิมนะครับอุ้ยอุ้ยสัญญาไว้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าโจโลหยุดเรียนยาวๆอ่ะอุ้ยจะปาโจโลไปแอวทะเลครับอุ้ยโอเคโอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวอุ้ยจะปาไปแอวทะเลเนาะขอบคุณครับอุ้ยฮักอุ้ยขนาดเลยฮักหลานเหมือนกันเดี๋ยววันพุธปะกันเนาะ หัวหน้าไปแอวต่างประเทศตัวบ่ได้แล้วเนอะพอดีว่าติดธุระด่วน
บ่ได้ไปต่างประเทศแล้วเนอะพอดีหัวหน้าเปิ้นมีธุระด่วน
อืม พอดีเมียอ้ายบ่ได้ไปแล้วอ่ะ ไว้เฮานัดกันใหม่เนาะน้องเนาะ
ฝากบอกเพื่อนด้วยนะว่าเรียนตามปกติ
อ๋อ บ่ได้ไปแอวแล้วทะเล เพื่อภัยยังบ่ฮู้ ตอนนี้โจโลมีสติกเกอร์ไลน์แล้วเนอะเข้าไปโหลดได้ใน ไลน์ Store พิมพ์ค้นหาคำว่าโจโลก็ขึ้นมาแล้วครับ สุดยอด